วัยดีเพื่อนๆขอบใจด้อที่ส่งตักไครติดตามหักแพงหักแพงรักแพงวันนี้มาวินดาคาเฟ่เนาะวินดาคาเฟ่หมอดาวก่อนอินสแตนต์กาแฟ m ม x กซ์เนาะกาแฟเวียดอ่ะ กินไปแล้วอันนาจอกหนึ่งมากินอีก <c oughs> อ่าบบใส่หลายจะแมันสิสซบมบเข้มข้นเนาะเอออันนี้ก็เอาน้ำเพิ่งใส่นีุ่ดยอดนี่เอาตังไว้นี้มาเนี่ยคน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 ตื่นขึ้นมาต้องเืิมน้ำนะ ดื่มไปแล้วกวดหนึ่งแก้วหนึ่งแล้วก็ยาแผนโบราณยงเฮงสั่งสั่งตรงมาแต่ไทยแลนด์พอดีนี่เออเอกรนอะช็นี่โอเค ยาบำรุงร่างกายเนาะยาแผนโบราณบรรเทาปวดเมื่อยตามร่างกาย <c oughs> อ่าเชียเพื่อนๆพนักแพงกันเด้ออยู่คอเโาฝากอาฝากยังเจอกันเนาะยังได้ลมกันเด้อคอยอยู่สิบพันกว่าไมหมนจากแบงคอกโอเคหาก,ก็ตื่นมาเียแฮปปี้ซันเดย์ <c oughs> สุขสันต์วันซันเดย์วันอาทิตย์มันได้กระเสียนหนาวๆเป็นวัดตลอดโอ้วันที่เซาเปาเนี่ยคือจะไปสักการวัค uh, ซ uh, ีนนะโควิดไฟเซอร์วันที่เซาเปานี่ตัวที่สอง I'm gonna get my second shot on t h e 28 y h uh, Pfizer okay cheers โ okay. อเคฮะสวัสดีครับ